เรียบร้อยเลย เอาเลยแม่
สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะน้องๆสอง
วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรคะ
ซูชิสองผู้เล่นนั่นเอง
เปิดร้านซูชิใช่ไหมพี่เอ
สองผู้เล่นด้วยค่ะทุกคนมันมีสอง
ก็คือเพื่อนเข้ามาเล่นช่วยกันสร้างนะคะ
ใช่สองคนนะคะ
สองคนคนละฝั่ง
เหมือนเหมือนร้านเหมือนเหมือนชาไข่มุกที่เราเคยทำคราวนั้นเลยอะแม่
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มพี่เอกดแล้วเหรอนั่น
โอเคค่ะ ใช่หนูกดไปแล้วหนึ่งอย่าง
โอเค งั้นแม่ก็จะเริ่มกดของแม่ฝั่งแม่แล้วนะน้องๆนี่
งั้นไปกดเลยก็แล้วกัน กดเยอะๆไปเลย
พื้นที่ห้องครัวค่ะ
ว้าวเริ่มตั้งแต่สิบห้าบาทว้าวเหมือนจะเป็นอันนี้ซูชิแฮะว้าวซูชิไส้อะไรน้องๆอันนี้อะไรอะแม่
ไหน
เนี่ยอันนี้คืออะไรอะ
ต้องวิ่งมาดู
นี่คืออะไรอะซูชิอะไรอะ
เครื่องหยอดข้าวซูชิ
เหรอข้าวซูชิแล้วอันนี้คืออะไรอะแม่อันนี้คืออะไรอะซูชิอะไรอะ
ใช่มาแล้วนั่นอะไรอะมองไม่ทันเอาใหม่สิ
ไม่ใช่แม่มิงมองบนนี้ก็ได้นั่นน่ะ
นั่นแหละ ไหนอะ
เนี่ย
เขาปั้นนี่แหละ
อ๋อข้าวปั้น
แต่หน้าอะไรไม่รู้น้องๆ ข้างในมันสีส้มอะ
อ๋อ มันก็ข้าวปั้นปกติแหละ
ใช่ไหม
สอนเก็บเงินโอเคเขาบอกให้เราไปทางไหนเราไปทางนั้นเลยแม่เราจะได้ถูกตรง
มา
ถูกต้ม งั้นหนูจะซื้อเครื่องหยอดซูชิอีกอันนึงแล้วนะ
มา เราก็ต้องกดเองก่อนตอนตอนแรก
ว้าวว้าวพี่แล้วเนี่ยอันนี้ข้าวปั้นห่อสาหร่ายทุกคน
ทุกงนอะไรทุกงน
ทุกคนจ๋าทุกคนจ๋าพี่ได้ข้าวปั้นห่อสาหร่าย
อืม นี่แม่ได้เครื่องหยอดข้าวแล้วนะคะ จัดมาก็คือเป็นข้าวปั้นห่อสาหร่ายแบบพี่เอญ่าเอลี
ต้องห้าสิบ ว้าวพี่จะซื้ออันนี้นะน้องๆเครื่องหยอดซูชิแตงกวา
ซูชิแตงกวา ห้าสิบเหรียญ
เว้ยมันเป็นซูชิแตงกวาแบบเนี้ยน้องๆคือซูชิแตงกวาเนี่ยซูชิเนี่ยน้องๆมันจะ
ซูชิแบบน้องๆ
มันมันมันจะผ่านแบบนี้น้องๆแต่ว่ามันจะมีแตงกวาตรงกลางทำให้เราได้เงินเยอะกว่าเดิม
จริงหรือ
ใช่
ไหนเดี๋ยวแม่ลองสิน้องๆ
อีก อีกอันหนึ่งสองร้อยบาท
จึงต้องแรงข้างในเป็นแตงกวานั่นเอง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เก็บเงินเยอะๆก่อนดีกว่าจะได้ไปซื้อของแม่ปีเงินในธนาคารแน่เนี่ยมีหนึ่งร้อยสามโอ้ยสี่หกแล้วนะ
ของแม่เหรอ
ใช่
แม่ต้องเก็บให้ครบสองร้อยเพราะว่าจะซื้อตู้หยอดปลาทูหน้าซูชิ
ตู้หยอดปลาทูหน้าซูชิแม่ซื้อยังอะ
ยังตังยังไม่ถึงอ่ะ
แต่หนูซื้อแล้วนะหนูจะซื้อแล้วนะโอ้ my god โอ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เองน้องๆเนี่ยมาข้างข้างตรงกลางมันเป็นสีฟ้า
เลียวเล จริงเหรอ
ใช่
ปลาทูน่าน่ะนะ
ใช่
ทำไมเป็นสีฟ้า
ไม่รู้สิเขาใส่สี
ไม่เห็นนะกินตรงไหนเลย
เขาแบบใส่สีผสมอาหารซื้อสาว
<laughs> ใส่สีผสมผสานอะไร
ไม่ถึงผสมอาหาร
สีผสมอาหาร ต่อไปเครื่องหยอดซูชิกรุ้งราคาสามร้อยเหรียญจ้ะเจ๊
ใช่พี่ซื้อแล้วนะพี่ห้าร้อยเจ็ดสี่
ห้าร้อยเจ็ดสี่เลยเหรอ
ว้าวโห ว้าวทุกคนดูสิมันเป็นสีเหลืองๆตรงกลางด้วยนะ
อีเป็นไข่หวานหรือเปล่า
อร่อย ไข่หวานนะแม่ แต่ทำไม
มันเป็นกุ้งไม่ใช่เหรอ
หนูจะเก็บเงินให้ครบห้า
ซูชิกรุ้งทำไมมีเหลืองเหลือง
ผนังห้องครัวก่อนพี่อ่าผนังห้องครัวเหมือนระแนงเลยฮะ
อืม ซูชิกุ้งมีเหลืองเหลืองเฉย ต่อไปแม่จะมาซื้อเครื่องปลาแซลมอน
ห้าสิบเคาน์เตอร์ห้องครัว
ปลาแซลมอนคือตรงกลางเป็นสีส้มนะจ่าเจ๊
หนึ่งร้อยบาทโอเค เรามีจานด้วยแฮะ
แล้วก็จะมาซื้อพรมค่ะ
ห้าร้อยเชฟ เดี๋ยวซื้อเชฟไปทำงานให้ก่อนดีกว่า
เชือก อุ๊ย มีเชฟมาด้วยเหรอ
ใช่จะซื้อเลยนะห้าร้อยบาทเนี่ยซื้อดีกว่าโอ้ยซื้อแล้วเชฟสองหนึ่งพันเนี่ย
เหรอ
ใช่ใช่
ไส้ <laughs> ไหนเชฟอยู่ตรงไหนอะ
ซื้อค่ะ นี่ไงแม่มิงมาดูมาดูดู
อ๋อคุณเชฟอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงนี่ไงเชฟหน้าฟ้าเนี่ยเชฟหน้าฟ้าเขาทำเงินให้หนูด้วยนะเนี่ยยี่สิบบาท
โอ้ อยู่ตรงนี้โอ้โลดเนาะ เขาหน้าอุ๊ยดีอะ โลดอะ เดี๋ยวแม่ต้องไปซื้อบ้างแล้ว
ต้องมีเงินเยอะๆนะต้องเก็บเงินให้ครบห้าร้อยก่อนนะแม่
ต้องซื้อโต๊ะครัวก่อนใช่ไหม
ต้องซื้อโต๊ะครัวก่อนเพื่อนมาได้แม่
เฮ้ย เพื่อนมาทำอะไรเพื่อน
เพื่อนมาดูบ้านเราไงบ้านเหมือนว่าบ้านเขาจะเล็ก
เพื่อนจะมาก่อกวนหรือเปล่า
เฮ้ยมาก่อกวนหรือเปล่าเนี่ยดูปืน
อุจจาระ อุจจาระอีกแล้ว
อุจจาระแม่ไหนอุจจาระเขาดูไหม อุจจาระก็คือที่นั่งเหมือนใน
<laughs> ผนังห้องครัวมาแล้วของแม่
ผนังห้องครัว นี่ผนังนี่
ต่อไปจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ
แก้วนะ ผนังด้านบน
แล้วก็รายละเอียดโต๊ะครัวค่ะ มีจานทำความสะอาดอยู่ตรงนี้ด้วย
โคมไฟห้าร้อยบาท เก็บเงินซื้อโคมไฟแป๊บหนึ่ง
ตึงอ้าวกดไม่ได้อ่ะ
ว้าวได้ไฟแล้ว
อ่าแม่มีปุ่มเชฟขึ้นแล้ว
ได้ไฟแล้วนะน้องๆ
อุ๊ย บ้านนั้นเขามีไฟแล้วอ่ะ
พี่ซื้อโคมไฟแล้วจ้าโคมไฟเหมือนซูซี่เลยอ่ะ
ไฟเหมือนชู ชู ซูชิ นี่คุณเชฟห้าร้อยจ้างมาเลยแม่
ต่ออาจ้า โอ้โห
มาแล้วเขาจะทำเงินให้เราในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดเอ้ย
เจ็ด
ไม่ใช่ ยี่สิบเหรียญเองอะ
ใช่
ใช่ไหม
ทางเข้า
ยี่สิบเหรียญเองอะ
ใช่แค่ยี่สิบเหรียญหรอกแม่คนแรกอ่ะอีกคนนึงต้องหนึ่งพันน่ะ
อ๋อ เอญ่าได้อีกคนนึงแล้วเหรอ เชฟสองคนแล้วเหรอคะ
ยัง ยังค่ะหนูเก็บเงินซื้ออยู่เนี่ย ซื้ออะไรที่มีประโยชน์อยู่ว่าเนี่ย จะซื้ออะไรที่มีประโยชน์จะออกไปกวนเพื่อนแบบไม่ต้องมีของก่อนดีกว่าเฮ้ยจำได้ว่ามันมีดาบอะไรเปล่าตรงเนี้ยโอเคก็ซื้อไปก่อนเลยกันนะ เนี่ยโอ้โหได้ดาบทองไปป่วนเพื่อนละ แม่จ๋าเอาดาบทองบ้านหนูก่อนไหมเผื่อเพื่อนมาป่วน
ได้ เดี๋ยวก่อนขอจ้างเชฟก่อนตอนนี้
ฮะ
เชฟคนที่สองของแม่
โคเชฟคนที่สาม
เชฟคนที่สามอีกพันห้า เชฟคนที่สองก็ทำเงินยี่สิบเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
อือหือ
สงสัยจะค่อยๆเพิ่ม
สงสัย พันห้าหรอ
ออกไปเล่นดีกว่านะนะแม่ปีเงินบ้านหนูตอนนี้เท่าไหร่แล้วเหรอ
พันสองค่ะ
โอ้โหเคพันหรือสอง
อ่ะแม่มาซื้อเชฟคนที่สามแล้วน้องๆ เขาก็ทำ
ว้าว
อุ้ยเป็นผู้หญิงนะ
เฮ้ยจริงเหรอคะชอบผู้หญิงอ่ะเฮ้ยผมยาวทำไมสวยจังเลยอ่ะเขาสวยนะแม่นะ
ผมยาวเขาทำเงินให้แม่ยี่สิบเหรียญเหมือนกัน เนี่ย สวยไหมหน้าฟ้าเหมือนกันนั่นน่ะ
สวยมากเลยนะ
เนี่ย
เขาชอบหน้าฟ้าน้อง
เป็นเชฟคุณผู้หญิงนะคะคริแล้วก็มีจานมาค่ะ
เชียร์จ้า
จานคืออะไรคะ อ๋อ จานให้คุณลูกค้ากินอยู่บนโต๊ะนี้นั่นเอง
ว้าวแม่ปิงยังไม่มีโต๊ะตรงกลางตรงนี้เหรอ
แล้วแม่ก็ ซื้อรูปปั้นซูชิ
โต๊ะสี่ร้อยบาทยังไม่มีเลยนี่โต๊ะ
โต๊ะมาแล้วจ้า
ว้าวหนูก็มีโต๊ะเนี่ยมีต้องนานแล้วจริงๆด้วยความจริงเหรอ
โหร
ใช่
เดี๋ยวนะ แม่จะซื้อจานตรงนี้อีก อ่า จานขึ้นตามโต๊ะแล้วตอนนี้
ว้าวจ้างเลยอีกสองหนึ่งทียังจ้างมาไม่หมดอีกทีว้าวดูสิ
ธงซูชิค่ะ
ว่าฝั่งนี้
นี
ว้าวยี่ส่ ในทองซูชิ
แม่มีธงซูชิแล้ว
มาทองซูชิซูชินะคะกี่บาทนะแม่
พรมสองชั้นก็มาใช่
ห้าร้อยใช่เปล่าห้าร้อยใช่เปล่า
โต๊ะมาจ้ะ
ทงซูชิสี่ร้อยห้าสิบ้โอเคว้าวได้อยากซูชิแล้ว
พืชต้นไม ผนังแล้วนะแม่มาผนังแล้วนะ
จริงเหรอจ๊ะผนัง
โคมไฟค่ะ
ท้องไฟหนูมีต้องนานแล้ว
แม่เพิ่งมีเนาะ
แต่หนูมีต้องนานแล้วอ่ะ
แม่จ๋าเพิ่งมีเนาะแพลตฟอร์ม
อีกอันหนึ่งค่ะซื้อโต๊ะครัวดีกว่า
ทำความสะอาดเคาน์เตอร์ค่ะโต๊ะทำความสะอาดนะคะ
อืม ก็อ่าแม่จ๋าถ้ามีเพื่อนมา
บ้านแม่เป็นไง
ไปบ้านหนูก่อนถ้ามีเพื่อนมา มาเร็วมีของสำคัญที่ต้องไปบ้านหนูนะ
เดี๋ยวแม่จะมาเอาโต๊ะตรงนี้
แม่จ๋ามีของสำคัญที่ต้องไปบ้านหนูนะแม่มีสำคัญที่ต้องไปบ้านหนูนะ
ดาบนะเหรอคะ
ใช่เผื่อเพื่อนมาไงไปเอาไปเอาค่ะ
เพื่อนเขาดีมั้งไม่มาแกล้งแม่หรอก
ไม่เป็นไรเผื่อเขามาไงแม่เอาเผื่อไว้ก่อน
นี่แม่จะซื้อดาบแล้ว
ซื้อก็ซื้อนะ
นี่ไงกำลังจะซื้อเนี่ย คาตานะทองคำ
คาตนะทองคำไม่ใช่
เดี๋ยวเน่มาเลย
ว้าวพี่ได้โหสายฟ้านั่นเหรอพี่โอนได้งั้นเหรออ๋อสายฟ้าขอซื้อของหน่อยดีกว่า
นี่ แม่จะซื้อ โต๊ะทำความสะอาดอีกนะคะ อ๋อ เป็นพนักงานทำความสะอาด เป็นเชฟทำความสะอาดให้เรา
โอ้ยทำความสะอาดได้อ่ะ
ได้ทีละยี่สิบเหรียญอยู่นะ
ว้าวข้างๆหลาทองใช่ไหมแม่
ใช่ แล้วก็มาใส่จานตามโต๊ะนะคะ
อืม
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ว้าวตรงนี้นี่นา
อ่า ได้แล้วนะคะ สลักเกลียวที่โยนได้จ้ะ
สามร้อยห้าสิบ
อืม เป็นเหมือนสายไฟนี่แหละ สายล่อฟ้า ผู้เรียกพายุทอร์นาโดนะคะ
ใช่
ก็คือเป็นเหมือนเกมนั้นเลย อุปกรณ์ ใช่ไหม
เฮ้ยแม่เพื่อนเอาดาบมาตัน
เฮ้ยเพื่อนฆ่าย่าเหรอ
เออเขามีดาบด้วยนะแม่อย่าอย่าไปเล่นกับใครนะแม่อย่าไปเล่นกับไฟจะบอกให้รู้
อย่าไปเล่นกับไฟ
เฮ้ยอะไรเรื่องนั้นไม่เกี่ยว
ต่อไปแม่จะซื้อประตูนะคะ
ปิดซื้อชั้นสองเลย
ประตูปิดก่อนไม่ให้เพื่อนเข้ามา
ประตูปิด อันนั้นไม่ก่อประตูนี่ประตู
นั่นแหละเกาะประตูก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะประตูต่อไป
ซื้อประตูเรียบร้อยแล้ว
นี่ประตูแล้วเพื่อนเข้ามาไม่ได้แล้วทีนี้
เงินน้อยชะมัดเลยแฮะ แค่นี้หนูก็ปิดเพดานชั้นสองเรียบร้อยเรียบหน้า
ชั้นสองนะคะ ไปชั้นสองแล้วค่ะ หนึ่งพัน
ว้าวปิดเพดานเรียบร้อยเพื่อนไม่มีทางเข้าแล้วเพื่อนไม่มีทางเข้าแล้วเย้จีใจเจดีใจจังเลย
แสงไฟ โอเค เอาแล้วชั้นสองล่ะ
ชั้นสองยังไม่ได้ทำไง
อ๋อ นี่ไงมีปุ่มขึ้นมาแล้ว เป็นบันไดนะคะ อีกหนึ่งพันค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งทำให้เพื่อนมาลงมาเถอะ
เพื่อนเขาก็ไม่ได้อาฆาตเราขนาดนั้นหรอกมั้ง
เอา มีรูแล้วฮะ
มันมีรูอยู่แล้วแหละ อ่า แม่มาซื้อบันไดแล้วน้องๆ นี่ขึ้นไปแล้วเดี๋ยว
กี่บาทแล้วเนี่ย
พันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งก็โอเคนะจะซื้อเลยก็แล้วกัน
แม่ลองขึ้นก่อนนะ
ว้าวบันไดนี่ก็เวียนหัวเหมือนกันทุกชั้นเลย
โอ้ไม่มีตังค์อีกหนึ่งพัน หนึ่งพันห้า ใช้พื้นห้องครัวหนึ่งพันนะ อ่า นี่น้องๆ แม่จะมาซื้อพื้นห้องครัวนะคะ
ชั้นหนึ่ง
แล้วก็สายลำเลียงก่อนเลยนะคะ
ยังไม่ปิดนะจ๊ะ
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะมาซื้ออะโวคาโดซูชิหยดนะ
แม่อะโวคาโด
ยังไม่ได้ซื้อค่ะ
มาชั้นสองแล้วเหรอ
มันใช้เงินสองพันสองร้อย
ไหนอะแม่อะโวคาโดอ๋อของชั้นสอง
โน่นตรงโน้น ของชั้นสอง ซื้อพรมก่อนโอเคแม่มาซื้ออะโวคาโดซูชิหยดแล้วนะคะ
อะโวคาโด อะโดโคโบโด
นี่เป็น ข้าวปั้นนี่แหละ ข้างในเป็นสีเขียวๆเนาะ
อืม
รสอะโวคาโดนะ ต่อไปจะซื้อซูชิกุ้งนะคะ อีกสองพันเจ็ดค่ะ
แม่จ๋าข้างในมันเป็นข้างเออข้างบนเป็นหลักพันยังคะ
หลักพันหลักสองพันทั้งนั้นเลย
สองพันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมหนึ่งพัน
อ่าน้องๆ ตอนนี้แม่จะมาซื้อเครื่องหยดซูชินะคะ นี่เครื่องหยดซูชิกุ้ง
ว้าวหนึ่งพันก็มีนี่นาสบายสบายละทีนี้
ต่อไปก็เดี๋ยวจะมาอัพอัปเกรดซูชินะ อ่า ตอนนี้มีตังเหลือซื้อพรมก่อน โอเค อ่า แม่มาซื้อนักอัปเกรดซูชิแล้วนะคะ นี่ที่ทำเงินให้แม่เนาะ ก็รอบประมาณนี้ ต่อไปนะคะ แม่จะมาซื้อโต๊ะแว่นตาค่ะ โต๊ะแว่นตาเป็นยังไง
ไหนอะแม่ตัวแว่นตา
<laughs> ก็คือเคาน์เตอร์บาร์นี่แหละ
อ๋อเคาน์เตอร์บาร์
เออแล้วก็
เขาหยอกเราเล่นนี่นา
โต๊ะนะคะ โต๊ะให้ลูกค้านั่งนะคะ โต๊ะค่ะ จานมาจะจานนะคะ ต่อไปก็พืชค่ะ ก็คือต้นไม้นั่นเอง ต่อไปแม่จะมาซื้อเชือกนะคะ คือเชือกอะไร อ๋อ เชือกกั้นนะแล้วก็รูปปั้นเชฟค่ะ
เชือกอะ เชือกนะ ทำเชือกก่อนอ๋อ
แล้วก็แพลตฟอร์ม
ชักขย่อก็แบบว่าชื่อคุ้นๆนะ
ดาบมังกร
ระดับมังกร
เน่ ดาบไฟนี่เนี่ย
นั้น โอเคไม่เป็นโอ้ดาวมังกรที่เทชมาด้วยนะ
เท่ชะมัดเลยเนาะ เดี๋ยวเราต้องมีดาบมังกรไว้ซ่อนในติดตัวไว้ก่อน นี่น้องๆ อลังการอยู่นะนี่ อ้าวพี่เอ มาเอาของแม่เฉย เดี๋ยว
จะมาฆ่าหรือเปล่า
ไม่ได้ค่าเก็บก่อน
เก็บกันเก็บกัน
เดี๋ยวฟันกันเอง
ฟันกันเองซะเลยแม่เป็นอยากโดนฟันบ้า
เดี๋ยวเผลอฟันกันเอง
แม่พายุทอร์นาโดนี่มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อืม
อยากลองไหม
ไม่เป็นไรหรอกเกรงใจเนาะ
ก็อยากจะตีแล้วนะแม่จะตีพายุทอร์นาโดแล้วนะไปเลยพายุทอร์นาโด มาฟิลอยู่ในทาเคชิได้นะ
อะไรเนี่ย มี port ด่าน obby ด้วยนะคะเราสามารถเข้าไปเล่นได้เพื่อที่จะรับเงิน
ใช่แล้ว ว้าวชั้นที่สองเหรอแม่
เดี๋ยวแม่จะพาน้องๆไปเล่นนะ แต่ว่าตอนนี้ขอซื้อน้ำยาหายใจไฟก่อน
หนูขอไปด้วยเซ่ หนูจะไปได้เซ่หนูจะไปนะจ๊ะ
ผนังนะคะแก้วค่ะ
หนูจะไปนะจ๊ะหนูจะไปนะจ๊ะไปละ
ไปก็ไปด้วยกันนะ นี่เดี๋ยวต้องมาซื้อทำความสะอาดเคาน์เตอร์
ว้าวด่านกระโดดเหรอดูสิด่านกระโดดอันนี้มันจะเป็นยังไง
แม่ไปแล้วนะ นี่เข้ามาในด่าน obby แล้วนะคะ โอ้พี่เอมาก่อนแม่อยู่เนี่ย
กระโดดง่ายๆดูนะ
ก็คือกระโดดห้ามโดนเลเซอร์นั่นแหละใช่ไหม
ใช่พี่กระโดดง่ายๆเลย
จริงป่ะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง ใช้ดาบฟันเอเลเซอร์สิ
ว้าย ทำไมแม่ตายอ่ะ มันง่ายแบบไหนอ่ะ
ใช้ดาบฟันเลเซอร์สิแม่ก็รอดเรา
จริงป่ะ
เฮ้ยล้อเล่นนะไม่รอดหรอก
ว้ายโตอีกแล้ว
มาถึง ไป คนเท่ครับคนเท่ครับคนเท่ครับ
คนเท่ครับอะไร ไหนยะก็โดนเลเซอร์เหมือนกันน่ะ
แป๊บนึงเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้ตังสเต๊ะ
โอ้ยยะก็โดนเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ใช่ดาบฟันเลเซอร์เป็นหนึ่งจะได้เซียน
นั่น
นี่นะ
ก็ไปโดนเลเซอร์ก็ไปโดนก็มันก็กลับมาที่เดิม
ช่วย นี่ไงดาบฟันเลเซอร์ก่อนจะได้เซียน
นั่นตายไอ้ย่า
กระโดดไม่ได้เครื่องมันเลยก็
เอามานี่เลยมา เดี๋ยวทำเอง
มาจุ๊บจุ๊บ เสียและเสียและเริ่มเสียและเริ่มเสียและ เริ่มเสียแล้วเริ่มเสียแล้ว
พี่เอของแม่หมดเวลาแล้วนะ
ขับเลย เอาแม่ตุ้ม
อุ้ยทำไมแม่ตายนอนอย่างเงี้ยเลยอะน้องๆ พี่เอทำอะไรแม่เนี่ย
เอามันก็เซียนไงคนเซียนไงคะพี่
เลยได้เงินมาเท่าไหร่ไม่รู้พันกว่าบาทแหละมั้ง
แม่บิงหนูมีอะไรจะบอกหนูมีเงินเยอะแล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
หนูมีเงินเยอะแล้วนะดูสิหนูมีเงินเยอะแล้วนะ
โอ้ยหมื่นสอง เรามาเป็นโมอ้าวต่อไปนะน้องๆ แม่จะมาซื้อเจ้าตรงนี้ก่อนเลย
ไม่เจอสีเขียวนะไปตกแต่งธรรมชาติดีกว่าลอยตาชะมัด
ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ซื้อเชฟไอ้ซื้อคนมาทำความสะอาดจะได้เงินเนาะ ได้เงินเพิ่มมาเป็น สี่สิบเหรียญค่ะ
พุ่งไม้
ซื้อเสานะคะ
โคมไฟ
ผนังห้องครัว
ทำไมโคมไฟมันน้อยน้อยน้อยจัง
เคาน์เตอร์ครัวนะคะรายละเอียดครัวค่ะ
มีอะไรให้ปลาเล่นหน่อยไหมเนี่ย
เชฟมาซื้อเลย แม่ซื้อเชฟนะคะ ด้านบนเนาะเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมนะคะ ได้สี่สิบเหรียญนะคะเขาทำเงินให้แม่นะสี่สิบเหรียญแล้วก็มาซื้อโต๊ะครัวนะคะ
จะไปแกล้งเพื่อนดีกว่า
อ่าน้องๆ ตอนนี้แม่ก็มาติดผนังบนก่อนนะคะ ตอนนี้
ว้าวมีผนังแล้วเหรอจ๊ะเจ๊
แล้วก็ขึ้นชั้นสามค่ะ แสงไฟนะคะ
แต่มันก็ยังไม่หมดร้านหรอกแม่
โคมไฟสบายค่ะ
เพราะว่ามัน
แล้วก็พรมนะคะ โอเค มีพื้นจะไปชั้นสามแล้วนะคะ
ไปดูมาแล้วเราก็เหมือนละ
โต๊ะค่ะ
แม่จ๋าไปดูหน้าร้านเราไหมหน้าร้านเราเหมือนเหมือนของจริงเลยนะ
จาน อุจจาระก็คือเก้าอี้นั่นเอง ธงซูชิชั้นสองมาแล้ว อ่าน้องๆ ตอนนี้แม่มาซื้อบันไดไปชั้นสามแล้วนะคะนี่
เชือก รูปปั้น
แล้วแม่ก็จะมาซื้อเจ้าพนักงานแห่งประกายไฟ
เสา
ก็คือดาบอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ
ขนาดอะแม่
หยิบก่อน
ว้าวแล้วขอดูหน่อยโอ้ยมามันจะตัวค้าง
มาดิ ฮะ
มันจะตัวค้างถ้าหยิบ
แม่เหรอ
ใช่
ทำไมค้างอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูไม่ใช้เนี่ยแหละตัวก็เลยค้างมันเป็นเป็นการ stop หน้าจอเราให้แบบว่าเวลาถ่ายคลิปอะ
อ้าวแล้วมันดีหรือไม่ดีอ่ะ
มันดีนะแม่แต่ว่ามันต้อง stop หน้าจอต้องขอเพื่อนเข้าบ้านไปเอาอะ
ขอเพื่อนเข้าบ้านไปเอาคืออะไร
คือมันต้องขอเพื่อนเข้าบ้านไปเอาไง
ไม่เข้าใจอ่ะ อ่ะแม่ก็เสร็จชั้นสองแล้วน้องๆ เดี๋ยวแม่ก็จะขึ้นไปชั้นสามแล้วนะคะ
stop
ไปดูอาการก่อนเป็นไงมั่ง โอเค มีพรมมาให้เรากดนะ แล้วก็มี
แม่เป็นไง
พื้นห้องครัวมีโต๊ะมีบูธนะคะ แม่ก็กดบูธก่อนแล้วกัน ปึ้งนะคะ อ๋อ เป็นเก้าอี้นั่งแบบนี้นะคะ ให้คุณลูกค้าด้านบน
แม่มีเงินเยอะจังเลย
อ่า ตอนนี้แม่จะมาซื้อพื้นห้องครัวก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำเงินก่อนเนาะ สร้างสายพานลำเลียงค่ะ
ตอนนี้พี่จะมาซื้อดาบมังกรนะคะ
เครื่องหยอดซูชิ อุ้ยสีม่วง ซูชิอะไรสีม่วง
สีม่วง
ได้ตั้งพันหนึ่ง
พี่อยากกินซูชิอันนี้
สองร้อยห้าสิบ แล้วก็
พี่ขอกินซูชิ
ซื้อเสานะคะ ผนังห้องครัวค่ะ อ่า มาแล้ว
เฮ้ยเอาไปเล่นเกมเฉยเลย
พืชนะคะ
ปะโถมาฝึกความเฟี้ยวเหรอจ๊ะ
อ่ะน้องๆ ตอนนี้แม่จะมาซื้อโอเมก้าซูชิหยดนะคะหมื่นห้า
ออกไปเล่นกับไฟ
มันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะ
เออ อย่าไป
ทำเงินให้เราชิ้นละ
เล่นกับไฟ
เท่าไหร่อะ ชิ้นละเท่าไหร่อะ พันเจ็ดอยู่นะ พันเจ็ดห้าสิบเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็แม่จะมาซื้อเคาน์เตอร์ครัวนะคะ
โอ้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 เออ
แล้วก็จะมาซื้อเชฟก่อนเลยค่ะ ทำเงินนะคะ นี่ เชฟคนที่สองมาเลย
หืมรู้รารู้รา
แล้วก็เดี๋ยวซื้อเชฟคนที่สามนะคะ นี่ แล้วก็ซื้อจานด้วยนะคะ นี่ เชฟทั้งสามคนนะคะ ทำเงินร้อยห้าสิบ ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบเนาะ แต่ละคน
ว้าวร้านมันเป็นสวยจังเลย
ทำไม่เท่ากันอ่ะน้องๆ ตอนนี้แม่จะมาซื้อ
ของเทพของเทพ
อะไรเนี่ยเชือกนะคะ โอเคแล้วก็แขวนไฟค่ะ
อาวาอุ เอาอุ
นี่ก็สว่างไสวขึ้นมา
อาวุธ วาอาวุธละ
รูปปั้นซากุระนะจ๊ะจิ
ไหนอะขออยากดูรูปป้าซากุระ
โต๊ะค่ะ บูธนะคะ
ขอดูรูป หนีรูปป้าซากุระก่อนดีกว่า
อีกหนึ่งอัน ผนังค่ะ ผนังแก้วผนังบนชั้นสี่มาเลย
ฮะแม่จะซื้อชั้นสี่เลยเหรอ
แล้วก็บันไดมาเลยจ้ะนี่แม่มีบันไดแล้วนะคะ
พนักงานแห่งประกายไฟ เท่าไหร่ โอ้ห้าพัน
มีบันไดไปชั้นสี่แล้ว แต่ว่าเราจะมาซื้อโคมไฟก่อน แล้วก็อะไรนะ ผนังสวนหญ้านะคะ
เหมือนเมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงคนสับ
หญ้าที่ยื่นออกมา
สับ ดาบเนี่ย
โต๊ะตรงดาดฟ้านะ แม่ก็ได้ ดาดฟ้าโคมไฟนะคะ ต้นซากุระสีชมพู
ไหนอะสีชมพู
โต๊ะดาดฟ้า
ไหนต้นซากุระสีชมพู
ดาดฟ้าพืชนะคะโน่น
ต้นซากุระสวยจังเลยนะ
สีชมพู สีชมพูแบบนั้นเลย ดูวิวด้านบนนะคะ น้องๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตึกของคนอื่นเขา
ตึกของเราด้วยแหละ
ต่อไปนะคะ ทำความสะอาดเคาน์เตอร์ค่ะ
อย่านะ
แล้วก็ จ้างพนักงานทำความสะอาดทำเงินให้เราในราคาครั้งละเท่าไหร่มองไม่ทัน
เดี๋ยวซื้อชั้นสามก่อนดีกว่า
หนึ่งร้อยละมั้งเนาะ มองไม่ทันอะ
ถ้าหนึ่งร้อยก็น่าจะดีนะแม่นะ
ทีนี้แม่จะไปชั้นสี่แล้วนะน้อง
จะพี่ท่านั้นพี่จะไปชั้นสามแล้วนะคะน้องๆ
ๆชั้นสี่นะคะ แม่ก็ซื้อพรมก่อนเลย แล้วก็ซื้อบูธสำนักงานนะคะ แน่ เป็นเหมือนห้องของพนักงานเนาะ
ว่าไง
แบบนี้นะคะ
ท้าย
อ่า น้องๆ แม่ได้เงินมาเพิ่มแล้วมาซื้อพนักงานทำเงินนะคะ เป็นผู้จัดการนะ โอ้โห กดทีเดียวได้หลายคนเลยอะ ทำเงินให้คนละร้อยห้าสิบเลยนะคะ
จริงเหรอ ร้อยห้าสิบ
ต่อครั้งอะเนี่ยขึ้นพร้อมกันเลยนะคะ
อยากเป็นคน ดี
อย่างนี้เลย
แม่ปิ๊งมีเงินเยอะกว่าหนูอ่ะ
โอ้ย work อยู่นะเนี่ย เอญ่าต้องจ้างคนที่เขาทำงานดูดิ กดครั้งเดียวนะขึ้นมาหกคนเลยช่วยทำเงินให้เรา ทีนี้แม่ก็จะมาซื้ออันไหนที่มันทำเงินก่อนก็คือบูธสำนักงานขึ้นมาก่อน แล้วก็พนักงานอีกเจ็ดหมื่นห้าค่ะ
เชฟก่อนก็ได้
นี่ ผู้ดูแลระบบนะ เขาจะทำเงินให้แม่ครั้งละสองร้อยห้าสิบนะ
เงินหมดเพราะเชฟที่ซื้อเมื่อกี้นี้เลยเนี่ย
มีสี่ สี่คนแบบนี้เลยนะคะ สองฝั่ง อ่า แล้วแม่ก็จะมาซื้อ
โอ้โหร้านแม่เป็นใหญ่มาก
พืชนะ แพลตฟอร์มค่ะ แล้วก็ผนัง แน่นะคะ น้องๆอ่า
เก้า
น้องๆ ตอนนี้แม่ก็คือซื้อผู้ดูแลระบบอะไรนะคะ
เก้าร้อยห้าสิบ
ทำเงินให้แม่แล้วนะคะ ด้านบนผู้จัดการผู้ดูแลระบบเนาะ ผู้จัดการก็ทำเงินให้แม่ทีละร้อยห้าสิบนะคะ ผู้ดูแลระบบก็ให้ทีละสองร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็มีอยู่สี่คนเนาะ ผู้ดูแลระบบ ผู้จัดการเนี่ยก็จะมีอยู่หกคนนะคะ และทีนี้แม่ก็จะมาซื้อ อ่า ตรงนี้แล้วนะคะ ชั้นสี่เป็นอาวุธนะคะของแม่เนาะ
น่าจะหมดแล้วแหละชั้นสองของหนู
นี่ เป็นปืนอ่า แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะคะ
พรม เทาบอรูปไหนอะแม่หนูอยากรู้
มอเตอร์ไซค์ทองนั่นแหละ
มอเตอร์ไซค์ทอง
แล้วก็ซื้อหลังคาแล้วแม่
ไหนมอเตอร์ไซค์ทองอยู่ชั้นสี่ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ ไฟนะคะ เสาค่ะ
ว้าวนี่มันของที่หนูต้องการได้เป็นเงินหนูขอนะ
รายละเอียดนะคะ นี่เนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ พี่เอเอาของแม่ไปเล่นอีกแล้ว
สีทอง
ตอนนี้แม่กดเปิดบันไดมาแล้วนะคะ ไหนพี่เอไหนขี่มอเตอร์ไซค์ให้แม่ดูใหม่ดิ
โอเคเดี๋ยวดูนะ
มันเป็นยังไงนะ
ดูนี่นะแง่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 
โอ้ นี่เท่เลยพี่เอเอา
เออ
ระวังชนกระจกผนังของแม่นะนั่นน่ะ โอ
มันจะลงล่างอย่างเดี้ยวเลยเนี่ยข้างล่าง
เด็กแว้นนะคะ เด็กแว้นพี่เอ
เด็กแว้นในบ้านเลยน้อง
เด็กแว้นนะพี่เอนะ ดูซิ่งใหญ่เลย
ขับรถแหม
ยังกับรถถังเลยเนาะ ขับอยู่ในไอ้ถังอยู่ในอาคารเนี่ย
เฮ้ยโอ้โอ้โหแม่พิงสุดท้ายก็หล่นตุ๊บลงมาเลย
อ้าว อันนี้ข้างบนมันยังไม่มีปุ่มอะไรให้แม่นะคะ ชั้นห้าแม่ขึ้นมาดูสงสัยมันต้องให้กดชั้นสองให้เสร็จก่อนก็คือเหลือปุ่มนี้นะคะ รูปปั้นแป้นพิมพ์สีทองอีก
หนูจะดูอะไรแม่รูปปั้นนั้นน่ะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอีกสองแสนห้านะ เงินแม่ยังไม่พอเดี๋ยวลงไปเอาเงินก่อน
สงสารเลยเหรอ เงินไหม
ฮะ มีใครมาสู้เหรอ
มีเพื่อนมาด้วยนะเนี่ยเพื่อนอยู่ข้างนอกเต็มเลยไปฟาร์มกับเขาไหม
เขาจะมาสู้กับเราเหรอ
สู้อยู่แล้วหนูมีดาบมังกรเร็ว
ไม่หมายถึงเขาสู้กันเองหรือเขาสู้กับเรา
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยตอนนี้เขากลับเข้าบ้านแล้วแม่ปิงไม่ชวนหนูไปแม่ปิงไม่ไปสู้กับหนู
อืมไม่ต้องสู้กับเขาหรอกสงสารเขา
เขากลับเข้าบ้านแล้วว่า เพราะเขาเห็นเห็นคนนึง ถือดาบแดงเลยนะ เขาจะไม่สู้หรอแม่คิดว่า
ถ้าเขามาก่อกวนที่บ้านเราเราถึงสู้กับเขา
โคมไฟแสงทำไมอารมณ์มันแปลกๆนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงเพื่อนข้างนอกแน่นอนเลยแม่
ยังกับปล่อยระเบิดมาอย่างนั้นล่ะ
นั่นแหละมันจะไปสู้
พี่เอจะไปสู้กับเขาเหรอ
เขาอยู่ไหนอ่ะ เรามีพายุทอร์นาโด
เขาไม่ได้จะสู้กับเราซะหน่อยพี่เอ
เอแต่ว่าเขาอยู่ไหนเหรอ ถามหน่อยแค่อยากเล่น <laughs> ไอ้รถมอเตอร์ไซค์นี่มันน่าจะโดน
เอย่าเออน้องๆดูพี่เอย่าจะขับมอเตอร์ไซค์ไปก่อกวนเพื่อนใหญ่เลยนะคะนั่นน่ะ ดูสิถือด่งถือดาบ วิ่งฟันคนโน้นคนนี้เขาไปทั่วเลย
<laughs>
อ่าตอนนี้แม่จะมาซื้อรูปปั้นแป้นพิมพ์สีทองแล้วนะคะนี่เป็นอย่างนี้
มาเด้มาเด้ เอ้ยเขามีดาบอย่างเขามีแต่ว่าเขามีของเต็มยศเลยอะแม่ เฮ้ยเขามีของนะแม่เขามีของนะแม่ว่าเขาไม่ได้มีของนะแม่
ฮะ เหรอเอาปุ่มนี้ไม่ขึ้นอีกแล้ว
ดูตาม แม่จ๋าหนูจะไปบ้านตัวเองแล้วล่ะให้เขาเข้ามาดูบ้านตายเลยใช่ปะ
อะไรนะ
ใช้วิธีนี้ดีกว่า หลอกเข้ามาเด้เข้ามาเด้เออให้ตายไปเลยฆ่าวิธีนี้แหละ
เดี๋ยวแม่จะลงไป ชั้นล่างนะคะ ไปกดด้านหน้าเนาะ
หนูกดด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยลูก
หรอ พี่เอกดเสร็จแล้วหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่จะตามไปกดกับพี่เอ
เขามีของไม่เหมือนเราด้วยนะแม่
มีอะไรอ่ะ
คนอื่นอ่ะ
เขาซื้อมั้งใช้ Robux ซื้อ
เขาเขาไม่ได้ใช้ Robux เพราะว่าบ้านเขาเป็นสีนู้นสีนี้เขาก็เลยมีของต่างจากเราไปไง
หรอ
ของเราบ้านสีทองต้องสองต้องบ้านสีทองต้องสองชั้นก็เลยได้ของแบบเดิมเนี่ยมีประจายสายฟ้าอะไรพวกเนี่ยของเราบ้านเทพสายฟ้า นี่ไม่เทพสายรุ้งเลยนะ
เอาตอนนี้แม่มาซื้อทางเท้านะน้องๆหญ้าค่ะ แล้วก็พุ่มไม้
พวกนั้นพี่ซื้อไปแล้ว
โคมไฟ
ไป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 ทำไมเนี่ย
นะคะนี่สว่างไสว โลโก้นะคะ โลโก้ด้านบนมั้ง โลโก้อะไร ป้ายซูชิ นีออน นีออนสอง นีออนสามนะจ๊ะ
ต้นซากุระพี่สีชมพูก็ซื้อเรียบร้อย
เดี๋ยวเราหันไปดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ โอ้ของแม่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ชั้น แล้วกำลังจะไปชั้นที่ห้านะ
สาร เสา
พี่เอญ่ายังเหลืออีกฟีกนึงนะคะ ยังไม่เสร็จเลยอีกฟีกนึงอะ
ซี่ตรงไหนแม่
อ่า ต่อไปแม่มาซื้อต้นไม้นะคะ
ไม่ต้องอัพเลยละตูด
แล้วก็โคมไฟค่ะ มานั่ง
ทำไมต้องลงไปชั้นล่างตลอดเลยเนี่ยจะปั๊มเงิน
พุ่มไม้นะคะ นี่
มีเพื่อนด้วยนะแถวเนี้ย
ต่อไปพุ่มไม้นะคะ ด้านหลังแล้วก็โคมไฟค่ะ
ทำไมบ้าเหลืองไหวเลยอะแม่
นี่พุ่มไม้ด้านหลังนะคะ แล้วก็โคมไฟค่ะ ฝั่งนั้นจะเป็นของพี่เอย่านะ ด้านหลังก็มีนะพี่เอ
จริงเหรอไปดูด้านหลังของหนูเสร็จยัง
จริง ยังเหลืออีกปุ่มหนึ่งนะ
อุ้มนะ
พี่เอมายัง
แป๊บนึงมอไซค์หนูเบี้ยวอ่ะ
น้องๆดูพี่เอไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นอีกแล้ว สนุกสนานใหญ่เลยไปไหนแล้วล่ะ
เฮ้ยมันเล่นมอไซค์ไม่ได้เฉยเลย
ดู นี่แล้วนี่ก็คือโฉมหน้าของร้านซูชิห้างซูชิอภิมหายักษ์ที่เราสร้างกันสองคนแม่ลูกนะน้องๆนะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่
โอ้ยพี่เอทำไรอะ ดูพี่เอกินน้ำยาปล่อยพลังใหญ่เลยน้องๆ อื้อหือร้อนมากเลยร้อนหน้าแม่เลยเนี่ยดู เดี๋ยวก็จัดการซะเลย
อี มาสู้กันเลยล่ะ
น้องๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เอ้า
เอ๊ะ
เอ๊ะ